มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยและสนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที
โอ้โอ ผงดำๆนี่มันคืออะไรเนี่ย ทำไมมันตั้งได้ด้วยอ่ะ โอ๊ะ ข้างล่างมีก้อนอะไรอยู่เนี่ย อันนี้แม่เหล็กนี่นา อันนี้แม่เหล็กนี่นา ดูติดกันแน่นเลย แรงเยอะมาก เจ้าผงผงสีเทาๆดำๆ เล็กๆ เยอะไปหมด มันไม่ติดกันด้วย เขาเขียนว่า ผงตะไบเหล็ก ไหน ลองแบบนี้ดูสิ ผงตะไบเหล็กมันไม่ละลายไปกับน้ำนะ ลองใส่น้ำมันบ้างสิ ไม่ละลายเหมือนกัน แถมยังลอยกลิ้งไปกลิ้งมาด้วย แล้วถ้าเป็นน้ำหมึกล่ะ ยืยดำปีเลย ว้าว ดูเป็นก้อนๆ แล้วก็ไม่ละลายเหมือนกัน เอะแล้วผงตะไบเหล็กที่อยู่ในของเหลวๆแบบนี้ แม่เหล็กจะดูดได้ไหมนะ
มันติดขึ้นมาเลย ดูดได้หมดเลยอะ เราขยับแม่เหล็กไปไหนมันก็จะตามไปตลอดเลย ฮันน่าดูสิมันตามไปหมดเลย โอ้ยมันตามกันด้วย เป็นรูปสัตว์ประหลาด
ผงตะไบเหล็ก ก็เป็นเหล็กชนิดหนึ่ง แม่เหล็กดูดเหล็กได้ แม่เหล็กก็เลยดูดผงตะไบเหล็กได้ด้วย แม่เหล็กกับเหล็กเป็นเพื่อนซี้กัน เวลาอยู่ใกล้กันก็เลยชอบทำตัวติดกันเสมอเลย เว้ย เอเลี่ยนบุกโลก อะ ไม่ใช่นี่นา แม่เหล็กดูดสลามขึ้นมาได้ไงเนี่ย เพื่อนๆอยากลองไหมล่ะ อุปกรณ์หาง่ายๆ 9 สีผสมอาหาร สีที่ชอบ กลีเซอรีน ซื้อที่ร้านขายยาก็มีนะเพื่อนๆ ที่สำคัญขาดไม่ได้ พระเอกของเรา ผงตะไบเหล็ก ผสมกาวกับสีผสมอาหารสีที่ชอบ แล้วก็ใส่ผงตะไบเหล็ก จากนั้นก็ใส่กลีเซอรีน คนให้เข้าๆกัน จะได้เป็นสลามแบบนี้ ว้าว สลามเอเลี่ยน
โอ้ย มาเร็วมาเร็ว
สลามจากผงตะไบเหล็ก ดูดปุ๊บ ยืดปั๊บ เพื่อนๆลองทำเล่นกันดูนะ
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์กระจกมหัศจรรย์ที่เวลาเราส่อง เราสามารถขยายลึกลงไปได้ ขยายเข้าไปได้ไม่รู้จบ สมมุติว่าส่องดูจมูก มันก็จะเห็นถึงข้างในเลยค่ะ สุดยอดไปเลย มันต้องเจ๋งมากแน่เลยค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ